สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาปักป้ายโฆษณาครับ ของโฆษณาในสปอนเซอร์นะครับนี่ตัวข้างล่างนี่ว่าเขาปักแนวไหนเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปหน้าโปรไฟล์ของเราครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ไปหารูปมาใส่ครับ เอารูปใดรูปหนึงเอารูปนี้เนาะรูปแจ้งๆนี่รูปยามมื้อเช้านี่ครับ เอารูปหนึง เลือกรูปได้แล้วก็ไปครับเฮ็ดปกติของเฮานี่ครับ สวัสดียามมื้อเช้า สวัสดีตอนเช้าว่าซั่นตั่วเนาะ <laughs> แล้วก็ใส่แฮชแท็กเข้าไปโลดครับ เจ้าสิแฮชแท็กไปใส่ AI หรือขึ้นฟีดขึ้นการสร้างรายได้เนาะเฮ็ดไปเบิดนะครับเฮ็ดใส่ไปโลด กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปอ่ะจึบจับจึบจับจึบจับ เอาใส่เข้าไปครับแฮชแท็ก Facebook นำแฮชแท็ก AI นำครับ แล้วก็ ไปกดคำว่าถัดไปครับ เนาะถัดไปข้างบนครับอย่าฟ้าวโพสต์เด้อพี่น้องกดถัดไปก่อน กดถัดไปกดเข้ามานะครับก็จะเห็นการสร้างรายได้ครับบ่แม่นโปรโมทบ่แม่นการสร้างรายได้ครับคลิกเข้าไปครับ กดหม้องนี้เด้อนี่ การสร้างรายได้นี่ครับ คลิกเข้ามาก็สิเห็นเพิ่มลิงก์สินค้าครับ กดเข้าไปครับเห็นบ่สิมี URL ไปเรียก URL ใน Shopee เนาะ พอสิขายอีหยังอะนะ ประมาณนี้นะครับ ผมเห็นกล้องเข้ามา ผมเห็นกล้องผมเอาโลดนี่เห็นบ่ครับนี่ กล้อง1,800กว่าบาทของDDP iPad นี่ กล้องหน้ารถนี่เนาะ เอากดเข้าแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ครับ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ กดมาหน้า Facebook เฮากดเพิ่ม วางเข้าไปครับ กดวาง แล้วก็กด ชื่อกล้องกล้องหน้ารถว่าซั่น กดใส่ไปโหลดครับกล้องหน้ารถ พิมพ์เข้าไปครับ แล้วก็เพิ่มได้รับสปอนเซอร์ครับเพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์เด้ออย่าลืมเปิดครับ แล้วก็กดบันทึก แล้วกดโพสต์โหลดครับ หรือคนจะไปแชร์ในกลุ่มกับสตอรี่ก็กดเข้าไปได้ครับ แชร์เข้ามาก็ไปกดแชร์ในกลุ่ม เลือกกลุ่มเลยครับ แต่ว่าผมนี่ลงได้3กลุ่มเด้อ เอาครับ แล้วก็ผมสิไปกดโพสต์ครับ กดโพสต์ไปเด้อครับนี่ กดโพสต์ไปแล้วรอสักครู่เอ้ยรอสักครู่ครับ รอสักครู่นะครับเปิดมา เบิ่งเด้อปี๊ดอ่ะ เอาได้แล้วได้แล้วเอาเข้ามาเบิ่งครับนี่ครับอยู่ใต้โพสต์ของเฮานี่ครับ มันสิขึ้นว่า เห็นบ่ครับ เลือกซื้อเลยครับเห็นบ่มันสิปักป้ายโฆษณาครับผู้ใดมาโพสต์ก็สิเห็นครับอยู่ในนี้ครับ โพสต์ลงใต้โพสต์เฮานี่แหละครับ นี่คือการปักป้ายโฆษณาเด้อครับพี่น้องเด้อลองเอาไปเฮ็ดตามนะครับ เพื่อได้ คอมมิชชั่นว่าซั่นเพื่อได้เงินนำเขาแน่ ฝากไว้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อบ๊ายบาย